ห้า Tips ฝึกลูกให้เก่งภาษาได้อย่างรวดเร็ว หนึ่ง เรียนรู้ผ่านการเล่น เด็กเรียนรู้เร็วที่สุดเมื่อกำลังสนุก ใช้เกมคำศัพท์ รูปภาพ หรือแอปเรียนภาษาที่มีเสียงและภาพเคลื่อนไหว สอง ฟังซ้ำๆเป็นประจำ เปิดเพลง นิทาน หรือบทสนทนาสั้นๆ ในภาษาที่ต้องการซ้ำทุกวัน สมองเด็กจะเริ่มจดจำเสียงและจังหวะโดยอัตโนมัติ เช่น เปิดเพลงภาษาอังกฤษเบาๆระหว่างเล่นหรือก่อนนอน สาม พูดจริง ใช้จริง ในชีวิตประจำวัน สอดแทรกประโยคภาษาเป้าหมายในกิจกรรมปกติเช่น Let's brush your teeth. What color is this? เด็กจะเรียนรู้ได้เร็วเมื่อเห็นว่าภาษามีประโยชน์จริง สี่ ฝึกแบบสั้นๆแต่ทุกวัน วันละ สิบถึงสิบห้า นาทีเพียงพอ ถ้าทำสม่ำเสมอ เน้นการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง มากกว่าการเร่งในระยะสั้น ภาษาคือทักษะไม่ใช่การท่องจำ ห้า ผู้ปกครองเรียนรู้ไปพร้อมกัน ลูกเรียนเร็วขึ้นเมื่อพ่อแม่มีส่วนร่วม ชวนลูกตอบคำถามง่ายๆ พูดคุย และแสดงออกว่าการเรียนภาษานั้น สนุกและไม่ยาก ลูกจะเลียนแบบและกล้าใช้ภาษามากขึ้น